ค่ะ
ครับ สวัสดีครับนะฮะ วันนี้ iSkin Up เป็น บริษัทนะฮะนำเข้าและบรรจุภัณฑ์นะครับ ผลิตบรรจุภัณฑ์นะครับรายใหญ่ของประเทศไทย นะครับ วันนี้ เราจะมีตัว ขวดสเปรย์นะครับ ขนาด 30 ml นะฮะ ซึ่งทรงของขวดสเปรย์นั้นจะมีขนาดของจุดเด่นนะฮะ ดูดีๆนะฮะ จะมีหัว บริเวณปลอกเนี่ยกับตัวเนี่ย balance กันดูนะฮะ มันจะเท่ากัน มันจะเสมอกันนะฮะ รูปทรงก็จะสวยงามนะครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆนะ นะครับ นี่นะฮะ หัวสเปรย์พ่นได้ครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 0.25 มิลลิลิตรนะครับ เปิดปิดได้ง่ายนะครับ คอ 18 นะครับ ปากเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ที่ 18 มิลนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ 17 นะครับ 17 เขาเรียกว่า 17 หรือ 18 L
18ค่ะ
17 หรือ 18 นะครับ ซึ่ง สามารถเติม ได้ตลอดเวลานะครับ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้ตลอดเวลา เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามี เท่าไหร่ ความสูง อยู่ที่ 101.2 มิลลิเมตร ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ 23.4 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงตั้งแต่บริเวณนี้จนถึงตรงนี้นะครับ 20 20 มิลลิเมตร นะครับ อ๋อผิดนะครับเอาใหม่ ตัวนี้ error นะครับเมื่อกี้63 มิลลิเมตรนะครับ บริเวณบรรจุ นะครับนี่นะฮะรูปทรงเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเติมให้ดูนะฮะ แล้วก็ลองฉีดดูนะฮะว่าจะกระจายดีไหม ก็ไม่ค่อยคล่องนะครับช่วงนี้เพราะว่า ก็มีหลายอย่างให้คิดนะครับแต่ว่าเราก็มารีวิวให้ดู ดูนะครับการฉีด นะฮะ โอ้โหเป็นฝอยดีมากเลยครับ ไปไกลมากเลยนะครับฉีดครั้งหนึ่งไปได้ประมาณ ผมว่ามีสัก70 เซนได้เลยครับเนี่ยไปไกลมากเลย
อ๋อได้เห็นแล้วค่ะต้องเอามือ
นะฮะ น้ำ30 มิลลิลิตรนะครับ การฉีดนะครับ4ครั้งจะเท่ากับ1มิลลิลิตรนั่นหมายความว่าฉีดได้120ครั้งนะครับ1ขวดนี้ฉีด120ครั้ง ฉีดไปเลยครับ120ครั้งพอจะหมด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับตัวนี้สั่งซื้อได้นะครับ ฝานี่จะมีหลายสีมีทั้งสีแบบพาสเทลก็คือสีมองเห็นทะลุได้สีใสหรือจะเป็นสีเข้มเลยก็มี ครับจุดเด่นก็คือจะเสมอกันนะครับ ครับช่วงนี้ฮิตมากครับก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่รับชมนะครับสวัสดีครับ